เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการวางโลโก้หรือว่าตัวหนังสือลงไปบนพื้นผิวที่มันมีความไม่สม่ำเสมอไม่เรียบอะครับ ยกตัวอย่างเช่น รูปเนี้ยผมมีเสื้อของผมอยู่หนึ่งตัว ผมอยากจะวางโลโก้ลงไปบนเสื้อให้โลโก้เนี่ยมันกลืนไปกับพื้นผิวของตัวเสื้อให้มันเป็นอย่างเงี้ย วันนี้จะมาสอนอย่างเงี้ยแหละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับสำหรับเทคนิคในการวางโลโก้หรือว่าตัวหนังสือลงไปบนพื้นผิวที่มันมีความไม่เรียบไม่สม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่นบนเสื้อหรือว่าบนผ้าหรือว่าบนกำแพงอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำ Displacement map Displacement map ก็คือเราจะบอก Photoshop ว่าเฮ้ยไอพื้นผิวที่เราจะเอาโลโก้หรือว่าตัวหนังสือไปวางเนี่ยมันมีความลึกที่ไม่เท่ากันนะ มีความตื้นความลึกให้ Photoshop มันรู้ แล้วพอมันรู้จักความลึกความตื้นแล้วเนี่ยเวลาเราวางตัวหนังสือลงไปเนี่ยมันก็จะกลืนกันไป ต้องบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ยากแล้วก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Photoshop กัน เข้ามาใน Photoshop นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนนะครับ การทำภาพแนวนี้ก็คือโลโก้ของเราแล้วก็ภาพพื้นหลังที่เราจะเอาโลโก้ไปวางนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยผมก็เตรียมโลโก้ไว้แล้ว แล้วก็ภาพพื้นหลังเป็นเสื้อของผมนั่นเอง โดยโลโก้ที่ผมเตรียมไว้อันแรกนะครับเป็นโลโก้สีดำแล้วก็มีพื้นหลังสีขาวอยู่ข้างใน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปวาง layout จัดตำแหน่งของโลโก้เนี่ยนะครับ เราจะมาสร้าง displacement map กันก่อน การสร้าง displacement map คือการบอก Photoshop ว่าส่วนไหนของภาพเนี่ยที่มันมีความไม่สม่ำเสมอกัน ส่วนไหนสูง ส่วนไหนต่ำ ประมาณนั้นคือการสร้าง displacement map วิธีการสร้างก็ง่ายมากๆ คือถ้าใครเอาโลโก้มาวางไว้แล้วนะครับ ปิดโลโก้ไปก่อน ปิดตามันไปนะครับแล้วให้ไปคลิกที่ layer พื้นหลังเนี่ยเชิ้ตของผมนะครับ แล้วเราจะต้องทำการ Copy อันเนี้ย layer เชิ้ตของผมเนี่ยไปเปิดในเอกสารใหม่ เพื่อที่จะเอาไปทำ displacement map การเอาไปเปิดในเอกสารใหม่นี่ง่ายมากๆเลยก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก duplicate layer ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก duplicate layer เลือกเข้ามาที่ duplicate layer ให้ดูตรงคำว่า document ตรงนี้ เปลี่ยนมันเป็นคำว่า new new คือไปเปิดในไฟล์ใหม่ เปิดในเอกสารใหม่ แล้วตั้งชื่อว่า displacement map นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอันนี้คือ displacement map นะ แล้วกดโอเค พอกดโอเคเสร็จ มันก็จะทำการ copy layer shirt ของผมเนี่ย มาเปิดในเอกสารอีกไฟล์นึงละ ชื่อว่า displacement map การทำ displacement map อย่างที่บอกไปคือบอก Photoshop ว่าส่วนไหนมันสูงมันต่ำมันไม่สม่ำเสมอ Photoshop เนี่ยมันจะมองส่วนที่มันไม่สม่ำเสมอสูงต่ำเนี่ยมันจะมองจากสีขาวดำเป็นหลัก ขาวก็คือต่ำ ดำก็คือสูงประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเชิ้ตของเราเนี่ยให้มันเป็นสีขาวดำซะ ง่ายๆ วิธีการเปลี่ยนก็คือไปที่ Image เลือก Adjustment แล้วก็เลือก Black and White นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวดำ สีขาวดำที่ดี ที่จะบอก Photoshop ได้ดีว่าเฮ้ยส่วนไหนสูง ส่วนไหนต่ำเนี่ย แล้วเราก็ปรับ หลังจากนั้นเราก็ปรับอย่างเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันก็คงต้องไปปรับที่สีน้ำเงินนี่แหละ การปรับเนี่ยปรับเพื่อให้ Photoshop มันมองเห็นส่วนที่มันเป็นสีขาวสีดำ ภาพนี้มันก็ไม่มีขาวล้วนดำล้วนใช่ไหมครับ มันก็เป็นสีเทาแต่มันจะมีการไล่โทนของความสว่างความมืด ไล่โทนขาวดำเนี่ย ไอ้โทนที่มันไล่เนี่ยแหละคือการบอก Photoshop แค่นี้แล้วกดโอเค และอีก step หนึ่งคือเราจะไปเบลอมันนิดหน่อย เพื่อที่จะให้ตัวความคม texture ตรงนี้มันหายไป เบลอคือไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็เลือกเบลอ แล้วก็เลือก Gaussian Blur ตรงนี้นะครับ การเบลอคือไม่ต้องเบลอเยอะเกินไปอย่างเงี้ย เบลอเยอะเกินไปนะครับ คลิกเข้ามาเนี่ย ขอบเยอะเกินไปเราเบลอพอดีพอดี เบลอไม่ให้มันเบลอมากอะงงไหมเบลอไม่ให้มันเบลอมาก คือเบลอไม่ต้องเยอะเกินไป เบลอแค่จะเอาตัว texture รายละเอียดมันหายไปให้มันเหลือแต่สีอย่างเดียวเนี่ย เบลอประมาณ หก ผมเบลอที่ หก แล้วกดโอเค เสร็จแล้ว <laughs> Displacement map เร็วมากๆ จากนั้นเราไปเซฟไฟล์นี้ให้ชื่อว่า Displacement map การเซฟก็คือไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Save as แล้วก็เลือก Save on your computer นะครับ ใน Photoshop cc สองพันยี่สิบ Save แล้วตั้งชื่อมันว่า Displacement map โดยนามสกุลให้มีนามสกุล Photoshop นะครับ คือ ps ดี นะ ให้ .psd แล้วกด Save ผมกด Save เสร็จแล้วปิดไฟล์นี้ไปซะ เรามีไฟล์ Displacement map แล้วนะครับ ต่อไปเราก็กลับมาที่ภาพหลักของเราเนี่ย เปิดโลโก้ซะ เปิดโลโก้แล้วก็ปรับตำแหน่งของโลโก้ มันถูกใจเรา อย่างภาพนี้เนี่ยมันโลโก้มันไม่ไม่ขนานกับเสื้อใช่ไหมครับ ผมก็กด Free Transform Control หรือว่า Command T แล้วก็เมาส์ไปวางตรงขอบมุมเนี่ย จะเห็นลูกศรโค้งๆ ซ้ายขวาเนี่ย ก็หมุนหน่อย ปรับตำแหน่งของโลโก้ แล้วกดโอเค trick อีกอย่าง การเอาโลโก้เข้ามาใส่เนี่ย ปรับอะไรเรียบร้อยแล้วเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็น Smart Object ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ที่ layer โลโก้ตรงนี้คือสัญลักษณ์ของ Smart Object ถ้าใครเอาภาพมาใส่แล้วไม่เป็น Smart Object ให้เปลี่ยนเป็น Smart Object โดยคลิกขวาที่ layer โลโก้เนี่ยนะครับ คลิก แล้วก็เลือก Convert to Smart Object ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเลือก Convert to Smart Object ด้วย พอเลือก Convert to Smart Object ไป ให้ trick อีก trick หนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ถูกใจพื้นหลังที่เราออกแบบมาพื้นหลังเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีขาวนะครับ ถ้าใครออกแบบโลโก้มาแล้วพื้นหลังเป็นสีดำหรือสีขาวนะ เราไปวางอยู่อยากจะเอาพื้นหลังออก ให้เปลี่ยน Blend Mode โดย Blend Mode ที่จะทำให้สีดำหายไป มันชื่อว่า Lighten กับ Screen มันอยู่ตรงนี้ครับ คลิกที่ตรง Blend Mode แล้วก็เลือก Lighten หรือ Screen จะทำให้สีดำหายไป แต่ถ้าภาพของใครพื้นหลังเป็นสีขาว ให้ใช้ Blend Mode Darken หรือ Multiply คลิกไปตรงนี้จะมีคำว่า Darken กับ Multiply พอเลือก Darken กับ Multiply จะเห็นว่าสีขาวของผมหายไปแล้ว สีขาวของผมก็จะหายไปเลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น trick อีกเล็กน้อยนะครับ ผมเลือก Lighten เพราะว่าโลโก้ของผมเนี่ย ผมจะเอาสีดำออก แล้วผมก็ปรับโลโก้อีกนิดนึงแล้วกัน ก็กด Control Command T นะครับ Free Transform แล้วก็ปรับโลโก้ ปรับตำแหน่งให้มันถูกใจเรา วางตำแหน่งของโลโก้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำให้ตัวโลโก้ของเราเนี่ย มันกลืนไปกับพื้นหลัง โดยใช้ Displacement map ที่เราเลือก โดยให้อยู่ที่โลโก้ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Filter เลือก Distort ตรงนี้ แล้วก็เลือก Displace เลือกเข้ามา พอเลือก Displace เสร็จ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Displace ตรงนี้มานะครับ จะมีคำว่า horizontal scale vertical scale ตรงนี้คือค่าที่จะทำให้มันกลมกลืนไปกับพื้นหลัง ค่าตรงนี้อยู่ที่โลโก้แล้วก็พื้นหลัง ค่าตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ลบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ ลองดูผมใส่ เก้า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  เนี่ย เนี่ยมันบอกเนี่ย ค่าที่จะใส่ได้คือลบเก้าเก้าเก้าถึงเก้าเก้าเก้า ยิ่งค่าเยอะความบิดเบี้ยวความกลืนมันก็จะเยอะ แต่ถ้ามันเยอะไปมันก็จะไม่เนียน อยู่ที่ภาพของเรา อย่างภาพผมเนี่ยผมลองที่ หกสิบ ก่อน ลองก่อนเพราะมันเปลี่ยนได้ แล้วตรง Displacement map ตรงนี้ให้เลือก stretch to fit นะครับ stretch to fit คือให้มันขยาย fit ไทยเนี่ย อันนี้เป็นต่อเป็นแบบตารางนะครับ แล้วก็ undefined area คือเลือก wrap around ตรงนี้ไว้ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดโอเค พอกดโอเคเสร็จ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งให้เราไปเลือก Displacement map ที่เราเซฟเก็บไว้ อย่างนี้ผมเซฟเก็บไว้ชื่อว่า Displacement map ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็กด Open ลองดูที่ภาพของผมครับ มันก็มีความเนียนไปกับพื้นหลังแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ และและที่ผมบอกว่าค่าเมื่อกี้ หกสิบ เมื่อกี้มันเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนที่ layer logo ของเราเนี่ยมันจะมีคำว่า display ตรงนี้ มันคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็น Smart Object อะครับ Smart Object สามารถทำให้ฟิลเตอร์สามารถกลับมาแก้ไขได้ ดับเบิลคลิกคำว่า Display มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Display ขึ้นมาแล้วแก้ไขค่า อาจจะต้องลองอยู่ที่สภาพพื้นผิวของเรา ถ้าผมเลือกสัก สองร้อย แล้วกัน เยอะๆ สองร้อย แล้วกดโอเค มันก็จะเด้งกลับมาไปเลือก Displacement map ตัวเดิมเนี่ย แล้วกด Open นะครับ สองร้อย เนี่ยมันก็เยอะเกินไป มันก็จะบิดเบี้ยวน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกกลับไปอีกที แล้วก็ใช้ที่ผมค่าของผมที่ผมทดลองมาแล้วอ่ะคือ หกสิบ ก็กดโอเค กลับไปที่ Displacement map แล้วกด Open ก็เนียนแล้ว แล้วอาจจะไปลด opacity ลงหน่อย เพื่อที่จะให้ตัวโลโก้มันเห็นรอยยับนิดนึงก็ได้ หรือถ้ามีโลโก้อันอื่นเนี่ยนะครับ ผมลองเอามาวางอีกอันนึง เป็นโลโก้สีดำ สีดำ คราวนี้จะเอาสีดำด้วยอ่ะ ก็หมุนปรับนะครับ เอามาวาง คลิกถูก ปิดโลโก้อันเก่าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Filter Distort Displace อีกแล้ว แล้วกดโอเคเลย ผมเลือกค่า หกสิบ นี่แหละ พอรู้ว่าค่า หกสิบ เนี่ยมันเหมาะกับภาพผม แล้วก็ไปเลือก Displacement Map แล้วกด Open ครับ แล้วก็ซูมเข้าไป ดูครับ มันก็จะมีความบิดเบี้ยวกลืนไปกับเสื้อของผมแล้ว ไปลด opacity นิดหน่อย เพื่อที่จะเพิ่มความเนียน แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว สำหรับการวางโลโก้ลงบนพื้นหลังของเรานะครับ ให้มันเนียนไปกับพื้นหลัง ง่ายๆมากนะครับ ถ้าใครทำงานแบบพวกขายของออนไลน์อย่างเงี้ย ต้องการจะโชว์ Product ออนไลน์แล้วทำให้มันดูสมจริง ดูเนียนมากยิ่งขึ้นเนี่ย ใช้เทคนิคนี้ได้เลย ลองใช้กันดูนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิควันนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ